ต้องบอกว่าหลังจากที่ตัวผมเองเนี่ยพยายามรักษาคนไข้ปรับเรื่องรูปหน้านะครับอย่างเช่นเรื่องของการปรับเรื่องของหน้าให้หน้าเล็กลงนะครับปัญหาอันนึงที่ค้นพบแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังแก้ปัญหาไม่ค่อยได้ก็คือเรื่องของคนไข้มีเหนียงมาหรือคอเนี่ยอาจจะแบบ2ชั้นเลยครับทีนี้ผมก็เลยมองว่า SculpSure Submental เนี่ยมันเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คนไข้เนี่ยได้ผลตรงบริเวณคอเนี่ยให้รูปหน้าเนี่ยกระชับเข้ารูปโดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวนะครับแล้วก็ได้ผลทุกๆครั้งที่เรามาทำก็เลยมองว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องหนึ่งที่ effective มากครับ Key Success นะครับก็คือต้องเลือกเคสที่เหมาะกับการใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับสำหรับคนไข้ที่มีไขมันตรงบริเวณคอเนี่ยไม่ได้หนามากอย่างเช่นว่าประมาณเซนหนึ่งเนี่ย SculpSure Submental เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากนะครับเพราะคนไข้ทำแล้วเห็นผลนะครับคนไข้กลุ่มนี้จะเป็นคนไข้ที่ happy ที่สุดเลยเพราะว่าการทำแต่ละครั้งเนี่ยไขมันก็หายไป 24% แก้ปัญหาได้เอาอยู่เลยก็เป็น Key Success หนึ่งที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จนะครับ